เราชอบผู้ชายคนเดียวกัน คุณรักเขา ฉันก็รักเขา แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม
แต่ฉันมาก่อน เราสองคนอยู่ด้วยกันก็ดีอยู่แล้ว เธอจะเข้ามาเป็นมือที่สามทำไมฮะ
เธอรู้ได้ไงว่าเธอมาก่อน คนที่รู้ว่าใครมาก่อน คือผู้ชายต่างหากล่ะ บางทีฉันอาจจะมาก่อนก็ได้
เธออย่ามามั่นให้มันมากนะ เธอไม่มีวันมาก่อนแน่นอน เพราะเราสองคนคบกันตั้งแต่มหาลัยแล้ว
เธอก็อย่ามั่นให้มากแล้วเหมือนกัน ฉันกับเขาก็คบกันตั้งแต่มหาลัยแล้วเหมือนกัน
ฮะ
มันนามันหนก ผู้ชายเขาเลือกใครยังไม่รู้เลย เขาเป็นหมาหูก้าง
ไม่รู้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเย้หยุด เป็นไรไหม จะทะเลาะกันทำไมอ่ะฮะ ให้อยู่ด้วยกันปองดองกัน รักกันหน่อยสิ แล้วนี่อะไร เข้าบ้านมาไม่ถึง5 นาทีก็ตีกันละ แบบเนี้ย จะอยู่ด้วยกัน3 คนผัวเมียได้ไง
แล้วจะอยู่กันยังไงไหนพูดมาดิ
ก็อยู่แบบพี่แบบน้องแบบเพื่อน แบบผัวเมียไง
ไม่ ฉันไม่โอเค ถ้าจะอยู่ด้วยกัน ต้องตายกันไปข้างหนึ่งแหละ
ทำไมต้องงอแงด้วยเนี่ยฮะ อยู่กัน3 คนไม่เห็นเป็นไรเลยมีอะไรก็จะได้ช่วยกัน
แล้วทำไมคุณทำอะไรไม่ปรึกษาฉัน อยู่ๆก็พาใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้านอะ
เอาเถอะน่า อยู่ด้วยกันก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวยังไงค่อยปรับตัวเข้าหากัน เดี๋ยวก็ชินเอง นะ ไม่ทะเลาะกัน
อัพ ฉันอาบน้ำด้วยคนสิ จะได้ช่วยกันถูสบู่ไง
เอาสิ
ฉันอาบด้วยสิ
ฮะ อาบกัน3 คนเลยเหรอ
ใช่ไง จะได้ช่วยกันถูสบู่
แต่ว่าคุณไม่เคยอาบน้ำกับผมเลยนะ
แต่วันนี้ฉันอยากอาบด้วยอ่ะ คุณก็บอกเองไม่ใช่หรอ ว่าให้อยู่ด้วยกันสามผัวเมีย มีอะไรก็จะได้ช่วยกัน ถูขี้ใครก็ได้ช่วยกันถูไง
โอ้ย มันก็ไม่ใช่ทุกเวลาไหม ปล่อยให้ผมมีเวลาส่วนตัวบ้าง ไม่ต้องช่วยอะไรทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมอาบเอง
ยังไม่ง่วงเหรอ
นั่งเล่นสักพักเดี๋ยวก็นอนละ
คืนนี้ คุณจะนอนกับฉันใช่ไหม
ก็ได้
ไม่ได้ คืนนี้คุณต้องนอนกับฉัน
นี่คุณอะไรของคุณเนี่ย อัพก็บอกอยู่ว่าอัพจะนอนกับฉัน
อัพ คืนนี้คุณจะนอนกับฉันใช่ไหม
เมื่อกี้ผมเพิ่งรับปากว่าจะนอนกับ
นั่นมันเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ฉันถามคุณว่า คุณจะนอนกับฉันใช่ไหม
เอ๊ะ นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ เขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะนอนกับฉัน
ฉันไม่สน ยังไงคืนนี้อัพก็ต้องนอนกับฉัน
โอ้ย จะเถียงกันถึงเช้าเลยไหมไม่ต้องลงไม่ต้องนอนมาละ นอนกันทั้งสามคนนี่แหละ โอ้ยจะได้นอนไหมเนี่ย เฮ้ย อยู่ด้วยกันทำไมไม่ปองดองกันอ่ะ ตีกันให้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องตามมานะ
อัพ วันนี้ฉันทำอาหารที่คุณชอบมาให้เยอะแยะเลย กินเยอะนะคะ
ฉันก็ตื่นแต่เช้ามาทำอาหารให้คุณเหมือนกัน กินในนี้ดูสิคะ
กินของฉันดีกว่าค่ะ อย่าไปกินของคนอื่นเลย จะกินได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ เทให้หมากิน หมามันยังไม่กินเลย
นี่ ฉันยังไม่อัพกินอย่าไม่ได้ทำให้หมากิน กินอันนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้อร่อย
กินของฉันดีกว่า
กินอันนี้ดีกว่า
กินของฉันดีกว่า นี่
กินนี้ดีกว่า
อันนี้ก็อร่อยนะคะ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
หยุด ทำไมต้องทะเลาะกันตลอดเวลาด้วยเนี่ยฮะ น่าเบื่อจริงๆเลย
เอา อัพ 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 เพราะเธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละเธอแหละเธอก่อนอะ
เธอนั่นแหละเธอเริ่มก่อนอะเธอนั่นแหละ นี่มันที่นั่งของฉัน
แต่ฉันมานั่งก่อน โอ๊ย โอ๊ย
มานั่งก่อนแล้วไง แต่เธอเข้ามาบ้านหลังนี้ทีหลังฉัน ยังไงฉันก็ต้องมีสิทธิ์มากกว่า
มา
ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย
นี่มันที่นั่งของฉัน
โอ๊ยก็ฉันมานั่งก่อนเนี่ย
โอ๊ยอย่านะ
โอ๊ย อย่า
ไม่ต้องแย่งกันหรอก นั่งรถไปกันเองแล้วกัน
ใครอะ
ใครอะ
เมียผมอีกคน
ฮะ
ตกลงคุณมีเมียกี่คนน่ะ
ตกลงคุณมีเมียกี่
ตอนแรกอ่ะ ผมก็ไม่อยากจะเปิดตัวหรอก แต่ผมเบื่อพวกคุณสองคนมากกว่า รู้ไหม ว่าเขาอ่ะรู้ใจผมเข้าใจผม รักในสิ่งที่ผมเป็น แถมเขาอ่ะ ไม่ทำให้ผมลำบากใจ ไม่เหมือนพวกคุณสองคนอ่ะ เอาแต่ทะเลาะกัน แต่ไม่ต้องห่วงนะ เขาอ่ะ ไม่ได้มาอยู่กับเราหรอก เขาไม่ชอบความวุ่นวายอ่ะ เราแค่เมาเสื้อผ้า ไปนะ
อัพ คุณจะไปไหน
คุณจะไปไหนอะ
ผมจะไปอยู่กับเขาสักพักหนึ่ง ผู้สองคนก็อยู่ด้วยกันไปก่อนแล้วกัน ปองดองกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมกลับมา
อัพ อัพ อัพ
เฮ้ยนี่มึงคิดว่าแผนมึงอะจะได้ผลไหมวะ
ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ
เขาจะหนีกูไปหรือเปล่าวะ
จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งดิวะ
เออโอเคไป กูเปิดให้ ฝากด้วย
เซอร์ไพรส์ยินดีต้อนรับกลับมา
ผมนึกว่าพวกคุณไปกันแล้วอ่ะ
นอกจากเราไม่ไปนะ เราสองคนอ่ะยังปองดองกันอีกด้วย
ต่อไปนี้เราจะไม่ทำให้คุณลำบากใจแล้ว เพราะว่าพวกเราสองคนอะคุยกันเรียบร้อยแล้ว
คุยกันว่า
ว่าเราสองคนจะทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้เราทั้ง3คนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คุณจะได้ไม่ต้องออกไปหาความสุขข้างนอกบ้านไง
จริงเหรอ
จริงสิ นี่ แล้วถ้าคุณอยากจะมีเพิ่มมานะ เราก็ไม่ว่าอะไร ถ้าเป็นความสุขของคุณ
โอ้ดีเลย งั้นผมขอเพิ่มอีกสัก7 คนนะ เอาไว้สลับวันละคนเลย
<laughs> ได้สิ ก็บอกแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของคุณ พวกเราสองคนก็ยินดี
ไม่หรอก ผมล้อเล่น แค่เนี้ยผมมีความสุขละ